มากินข้าวกันจ้า ส้มตำปลาร้านัวๆค่ะ แล้วก็มีปีกไก่ทอดค่ะ แล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วเหลือๆจากเมื่อวานจ้า
หมดยัง
หมดแล้ว
มากินข้าวกันจ้า
บัวเอาน้ำมากินหน่อย
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว
น้ำ บอกพี่เดียวมากินข้าว
เรียมากินข้าว บอกเลยกินข้าว
อืม เดี๋ยวพี่เกียร์มากินเองอ่ะพี่เกียร์แป๊บเดียว
ข้าวเหนียวค่ะ
บัวมาเอาน้ำให้แม่หน่อย
ขอที่ข้าวของกิ๊บเก๋
เก๋น่ารักไง
น้ำธรรมดาจ้ะ มาทางนี้ มาทางนี้
อืม
Thank you เด็กเอาน้ำด้วยไหม
ข้าวกับตับเบื่อมากเลย
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวแม่ก็หาผักให้ตอนเย็น
หืม
อันนี้น้ำพริกน้ำย้อยนะคะ หอมหอม
น้ำพริกน้ำย้อย
น้ำพริกน้ำย้อยชื่อน้ำพริกน้ำย้อย หอมหอม
แม่ไม่ได้กินส้มตำ
ว่าจะซื้อไอ้นี่กินได้
อืม
ว่าจะซื้ออะไรนะที่เขาพริกทอดอ่ะ เขาน่ากินดิ เห็นเขากินกันว่าอร่อยแล้วก็
อ๋อเคยกินละใครไม่รู้สั่งมาจากก็เหมือนพริกกรอบๆมันก็ไม่เผ็ดนะ
เป็นไง มันเอาไส้ในออกไง
เออเป็นพริกกรอบเหมือนมันมาแปลงอาหาร ธรรมดา
กินแบบน่าอร่อยมาก เห็นเขากิน
อืมอืมอืม
แต่บางคนก็ชอบนะ
กำลังมีแก้มแล้วเด็กกินตับวันเดียว
อืมเมื่อวานก็กิน
เออ
กินทั้งวัน
ขนาดกินทั้งวันป่านนี้เธอก็ยังไม่อ้วนเลย
รวมน้ำเกลือแบบแม่
ลืม เดี๋ยวเธอ จริงบัวก็ตันๆอยู่นะแม่ว่า
ด้วยกัน
อืมทำไมหมอว่า บัว
ถ้าใส่ผงชูรสเหรอใส่อะไร
ใส่ใจ ใส่ความอร่อย
อร่อย
บัวไม่กินแล้วใช่ไหมไอติม
กิน
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จกินไอติมช็อกโกแลตเนาะ แม่กินไอติมช็อกโกแลต
หนูกินไอติมแล้วก็ปุ๊บ
จะกินไอติมช็อกโกแลต
อืม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
หนูยุ่งกับพี่นุ้ยไปอย่ามายุ่งกับหนู
หืม ต้มน้ำไปเพื่อ น้ำแห้ง
อุ้ย ปิดให้น้าหน่อยน้ามาต้มไข่เมื่อกี้มัน
ต้มไข่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวน้าไปปอกไข่ก่อนเอา เอาใส่ปากอีกแม่นี้แม่ไปเอาไข่แม่ก่อน
ที่แม่ไม่ให้นั่ง
ไม่นั่งก็ได้
หนูนั่งข้างพี่หนู
ข้าวเหนียวไม่แช่เพิ่มเหรอ ไหน
กินอันเก่าให้หมดก่อน
แช่ไปแล้วเหรอ
ยังยังไม่แค่อันนั้น
ถ้าตอนเย็นก็ต้องย่างหมูอีกรอบอย่างวันเนี้ยยังไงก็ต้องใช้ข้าวเหนียวอะ
ย่างให้หน่อย
ย่างอีกแล้วเหรอ
เอาข้าวเหนียวให้
อร่อยสิ
เอามากินกับตับ
จับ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 
ตับทุกวัน
จับทุกวัน
เด็กก็ต้องกินจะได้แข็งแรง
แม่คุยกับเพื่อนใช่ไหม แม่ก็พูดเงี้ยแม่เก่งเงี้ยนี้
อืม
จริงเหรอ นะเราเพื่อนเขาเห็นได้ไง
เอาเพลงตับไปด้วย
อืม
คุยตับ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 แล้วก็เต้นไปด้วย
น่าคุยกับเพื่อนงั้นเลยอ่ะ
เดินได้เย็นเลย
เหรอ เด็กกินตับตับตับ ตับผัดไอ้นั่นก็อร่อยนะผัดอะไรนะ
ตับ
ดอก ดอก เขาเรียกเออใช่นั่นแหละแบบเขาเรียกไม้กวาดอะเขาเรียกกุ้ยช่ายหรืออะไร
ปังก็ยังยังยังก็ยังยังยัง
ใช่
ผัดอันนั้นอร่อย
ตับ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 
ตับตับ
ตับตับตับไข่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  ไข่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 
แม่ถุง ซุปเปอร์วิงเหลือ
ไม่กินบัวไม่รู้หรอก
ใช่
วันนี้แม่กินข้าวเหนียวต่อ อ้วน
ก็คือกินแต่ข้าวเหนียวนั่นเนาะ
อ้วน
ถ้า
กินได้
พี่นุ้ย
นาอยู่ก็กินแต่ข้าวเหนียว
เออเดียมชอบกิน
พี่นุ้ยไปออกกำลังกายอีกนะ
ออกทุกวันแหละพี่นุ้ยก็ออกทุกวัน
ทุกวันแหละ
พี่นุ้ยออกตอนนี้เลยปกติพี่นุ้ยจะออกตอนเช้า
ไม่ได้
ของตอนนี้ก็ไม่ได้ผลหรอก
นี่
เดี๋ยวเราก็ไปกินอีก
อย่ามามั่ว
เราต้องกินเราต้องออกกำลังกายก่อนนอนบัวมันถึงไม่ไปสะสม
อ้วนเป็นไขมันตรงเลย
ก็เหมือนแม่ไงตรงเลงไหมล่ะ ตรงเลงตรงเลง เอาไก่ไหม เฮ้อหนังนะ หนังนะ หนังนะหนังนะ เอาแม่ให้กินเลย
เอา
กินไอ้นี่ไปทั้งแก้วหนึ่ง
จะ อืม
โอ้โหทำไมบัวพุงโตมากเลยนะ
กินน้ำไง
ทุกวัน
ไปซื้อยาขี้กระตือกมาแล้ว
โอ้ยมันใหญ่เกินอ่ะ
ไม่เป็นไร
หลอกมันได้ตื่นเต้นไหล
ไม่ใช่ทำไมมันใหญ่เกิน
ไม่มันเป็นซิกแพค
ทุกวันเลยนั่นน่ะแสดงว่าเด็กจะโตแล้ว
กำลังสะสมอยู่กระเพาะกำลังขยาย
เออ
แม่นน่ะ กินเข้าไป เด็กมันจะอ้วนเท่าไรเอง ให้มันอ้วนให้แม่เห็นหน่อยเหมือน
เออเดี๋ยวโตเป็นสาวก็สวยยืด
เหมือนน้องเฟย์ลูก แม่เขา
น้อยหนูเขียนหนังสืออยู่แล้วหนูลุกขึ้นกระโปรงหลุดตูดต้องเอาขึ้นมาแล้วก็เดินในหาหัว
ก็ถึงบอกว่าให้ใส่ไอ้นี่ไงสเตย์อะใส่กางเกงในแล้วใส่สเตย์
มันเสียไหมไม่เสียหรอก
มันจะไม่อร่อยกินให้หมดหมดจะได้ทิ้ง
ไหนชิม เด็กชิมเร็วๆซื้อตั้งเก้าของเธอแพงกับเพื่อน
อืมแพงมากอ่ะ
แม่ลอง
ไม่เอาแม่ไม่ชอบมันหวาน
ถ้ามันหวานน้อยกว่านี้มันก็จะอร่อยมันก็อร่อยดีนะแต่ว่าหวานเจี๊ยบเกิน
อืมหวานไป มีถั่ว งั้นไม่ได้กินอีกนะถ้าเด็กกินไม่หมด
ไม่กินด้วย
กินข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียวกับเค้ก
นี่
<laughs> ข้างในอ่ะก็ยังมีข้าวเหนียวอยู่เลยบัว
ขัง
กินข้าวเหนียวกับเค้กอ่ะอร่อย
เป็นไรล่ะลูกลูกเล่า โอ้เก่งจังเด็ก
น้อย
พอแล้วลูกอย่าโชว์มากกินน้ำดับแล้วเราเองแป๊บเดียวเนี่ยหนัง
พี่นุ้ยทำไมเวลาพี่นุ้ยตอนนั้นพี่นุ้ยบอกใช่ไหมลง YouTube อะถ้ามีแต่พี่นุ้ยเขาไม่ติดตามเนาะพอมีหนูติดตามใหญ่เลย
อันนี้นะจ๊ะขนมตาลยั่วๆจ้า หอมมากเลยจ้ะ
อมฉุย
มากินกันค่ะหอมฉุยเลยจ้ะ
แม่เอาที่คาดหัวหนูไปไหน
เอาไปซัก ไปเอาในบ้านนี้มาใส่กันนะ เอาหมีมาใส่อะเอาไปเอาหมีมาใส่ ขนมตาลยั่วๆค่ะ อร่อยค่ะ ว้าเด็กไม่เก็บ ค่อยอะโวคาโด อะโวคาโดอะโวคาโดกระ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 โด
เดี๋ยวไป เดี๋ยว น้องพี่บัวมีเยอะแยะเลย
น้องมันบอมีเยอะแยะเลย พี่นุ้ยซื้อให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปติดไมค์ก่อน
เอาส้มหยุดสิเอาส้มหยุดมาติดโชว์
โอเคเดี๋ยวเอาหลายอันมาให้ดูนะคะ
อยากอวดกิฟต์นะคะอยากอวดกิฟต์พี่นุ้ยซื้อให้คาดผมด้วย นี่นะคะน้องใบบัวมีกิฟต์กับคาดผมเยอะเลย เด็กอยากโชว์นะคะ <laughs> เด็กมีเยอะนะคะเด็กอยากโชว์ กินสามชิ้นพอนะคะ เดี๋ยวอ้วน ไม่ทันแล้ว เดี๋ยววันนี้น้องใบบัวกับพี่นุ้ยไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์
ไลค์
กดแชร์
แชร์กดสับตะไคร้
กดติดตามกดสับตะไคร้ กดติดตามให้นุ้ยข้างล่างด้วยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ เป่าเดี๋ยวเขาเหม็นเป็นลม